โอเคครับนะตอนนี้ก็สวัสดีครับนะวันนี้กลับมาพบกันวันพุธนะครับ ก็เจอกันเดี๋ยวนี้เริ่มมาถี่ทุกสัปดาห์นะครับพุธกับศุกร์เรากับ EP ที่ 10 นะครับ TGU New เรานะครับหรือ ThaigerUppercut News นะครับต้องบอกว่าปีใหม่นี้ เกมใหม่ๆ ก็จะเริ่มเข้ามานะครับ อย่างที่ทราบกันเดือนหน้า Street Fighter 5 นะครับก็จะออกแล้วอ่ะวันนี้เราก็จะมาเร็วไปเร็วนะครับเพราะเดี๋ยวเรามี นัดแข่ง Hearthstone กันด้วยข่าวแรกครับไปชมกันข่าวแรกนะครับเป็นข่าวที่เพิ่งเปิดไปเมื่อวานนะครับ ต้องบอกว่ากระแสแรงมากนะครับ สุดๆสำหรับ MMORPG นะครับโหที่พัฒนามากว่า 9 ปีนะครับ อย่าง Blade and Soul ที่ลัดฟ้าตอนนี้ไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ NA แล้วนะครับ ให้
It seems you simply were not meant for greater things.
ได้เล่นกันแบบเต็มๆไม่มีบล็อก IP ด้วยนะครับ เล่นได้หมดมุดอะไรไม่ต้องไปมุดแล้วนะครับมีตรง VPN ไม่ต้องไปเช่า
Last hope.
ถ้าจะเช่าก็ไปหาแบบพวกวัตฟ้าอะไรเงี้ยไปเจาะเล่นกันนะครับ ได้ไม่ต้อง
Stop Jinsoyun.
lag ก็มี trailer ใหม่ตาม เนี่ยครับที่ปล่อยออกมา
There will come a warrior,
ก็แล้วเป็น8 ปีที่เราคอยครับคนไทย ก็
inflicted with a scar of the Black Rose.
น่าจะไม่ต้องไปหวังนะครับ อยากเล่นก็ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์กันไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปมุดเล่นจีนแล้ว patch ก็เป็นภาษาจีนครับทุกอย่าง
The dark
ไม่เป็นภาษาอังกฤษครับหมายขออภัยด้วย
has no end in sight.
นะครับเปลี่ยนได้ เห็นบอกว่าใช้ patch ไทยใส่ก็ไม่ได้ด้วยนะ อันนี้ผมยังไม่ firm นะเขาว่าเขาเล่าว่า
We can surely stop Jinsoyun.
นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับใครที่ชอบ MMORPG ก็ไปลองกันซะ
Revenge!
trailer ครับ ภาพสวยจริงๆครับ เป็น World
Kill them all!
ว่าเรานี่คงจะรอไปอีก น่าจะหลายทศวรรษนะครับกดเล่นเกมแบบนี้ วันนี้ยังเล่นเกมเก่าเกมเก่าๆรีเมค กันอยู่เลยนะครับสำหรับค่ายเกมบ้านเรา ภาพสวยโคตร แล้วก็เปลี่ยนโซนี่นี่คอนเซ็ปต์เขาครับพูดตัวละครผู้หญิงต้องโชว์นะครับนมใหญ่ๆเด้งๆ trailer นะครับก็จบไปครับ
Rated M
ใจก็ไปเล่นกันไปโหลดไปได้เลยครับ ในเซิร์ฟเวอร์ NA นะครับหรือ North America ข่าวที่ 2 ครับ ผมก็เป็นข่าวของต้องบอกว่าโอ้โหต้อง เป็น fanboy นะครับที่โคตรมือฉมังนะครับ ที่ซุ่มพัฒนา เกมที่ชื่อว่า Shadow Moses ซึ่ง Shadow Moses เนี่ยมันเป็นเกมการเอา Remake Metal Gear Solid ภาค 1 นะครับ เอามาให้ แบบปรับกราฟิกนะครับ ให้แบบ High Def ได้โชว์กันสุดๆเนี่ยครับดังภาพต่อไปนี้เนี่ยใครเคยเล่น Metal Gear ภาคหนึ่งนี่น่าจะจำซีนเหล่านี้ได้กันเป็นอย่างดีนะครับ โดยคนทำนะครับShadow Moses นี้ก็ คือนาย ไอรัมทัพเฮอร์นันเดสซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาทวิตเมื่อวานแล้วบอกว่า ก็ตอนนี้ตัวเขาเริ่มรู้แล้วว่าผลกระทบ หลังจากที่เขาปล่อยคลิปออกมากับทางด้านโคนามิ น่าจะมีอะไรตามมานะครับ ซึ่งก็น่าจะต้องโดนไฟแดงนะครับ ตามสูตร เพราะว่าเป็นการเอาลายเส้นเข้ามาทำเกมนั่นเอง Shadow Moses เนี่ยเป็นด่าน mission นะครับที่อยู่ใน阿拉สกานะครับ ของ Metal Gear Solid นั่นเอง ก็รักมาทำอย่างนี้ก็ต้องดูต่อไปครับว่าจะ หมู่หรือจ่านะครับ ผมแล้วก็ถ้าโคจิมะเห็นนี่ก็คงอาจจะมีช็อกกันนะครับทำดีทำดีมากๆนะครับ ตบท้ายด้วย coming soon ครับแกยังหวังว่าจะได้ทำต่อนะครับ มิสเตอร์เฮอร์นันเดสแฟนวง fanboy ก็ไปกดติดตามดูได้
Not yet, Snake. It's not over yet.
ของก็เจ๋งจริงๆนะครับ แหมนี่ ทำแบบเกมกล่องแล้ว ชมข่าวต่อไปข้างหลังนี้
PEGI 12.
ข่าวที่ 3แล้วไวจริงๆนะครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ ต้องบอกว่า เป็นเกมที่ ตอนนี้ติด อันดับหนึ่งแล้วนะครับ ผู้ ชมอยากจะเล่นมากที่สุด ไม่ใช่ผู้ชมเด็กเกมเมอร์อยากจะเล่นมากที่สุดสำหรับ Final Fantasy Explorer นะครับ เป็นเกม ซีรีส์ Final Fantasy ที่จับเอาคอนเทนต์ของทางด้านมอนฮันเนี่ยเข้ามาเล่นครับ โดย ก็จะเป็นสวมบทบาทตัวละครของเราเนี่ย ไปท่องผจญภัยครับ แล้วก็จับ monster ต่างๆที่อยู่ในซีรีส์ Final Fantasy เนี่ยกลับเข้ามาเนี่ย โดยจะเนี่ยมีทีมของยูน่าคลาว นะครับ Lightning นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นชุด skin ให้ซื้อ ภายในเกมนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งแล้วครับ คนที่อยากเล่นมากที่สุด สำหรับ Final Fantasy Explorer ใครมีเครื่อง 3DS ก็ จัดเลยครับ รับรองผมดูภาพแล้วผมไม่ใช่เซียนเกมพกพานะครับแต่ยังอยากเล่นเลย เพราะว่าต้องบอกว่า อิทธิพลของ Capcom เนี่ยสำหรับมอนฮันเนี่ย แผ่ไปทั่วเกมอื่นจริงๆนะครับ เจอกันครับวันที่ 29 มกราคมนี้วางแผง ข่าวต่อไปนะครับ ก็เป็นทางด้าน Street Fighter ครับ ก็ตอนนี้ไฟ ก็ ปล่อยภาพชุด costume ครับ ไม่ได้ปล่อยครับ คือต้องบอกว่าเอามาให้ได้ลองกันเลยเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ด้วยปล่อยแบบให้เล่นแบบไม่มีกำหนดการด้วยครับ ก็ได้ประมาณเที่ยงๆครับ แล้วก็ส่วนก็อย่าง5โมงเที่ยง5โมงก็จะปิดเซิร์ฟเวอร์ไปเนี่ยครับ ก็จะเป็นการ หยิบเอา ตัว dev นะครับ develop นะครับ ก่อนที่จะพัฒนานะครับเนี่ยว่าแบบไส้ในของชุด costume มีอะไรบ้าง ซึ่งชุด costume เนี่ย ตอนนี้ทางด้าน เวอร์ชัน PC นะครับ ได้สิทธิ์ออกแบบเวิร์กช็อปด้วย สามารถให้ผู้เล่น ที่เล่น Street Fighter เนี่ยออกแบบชุดนะครับ แล้วก็ส่งเข้าสู่ระบบ Steam นะครับ พร้อมที่จะซึ่งระบบเห็นดีเห็นงามด้วยก็จะ บรรจุชุดเหล่านี้ลงไปเลยครับผมนับว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับ ทางด้าน Steam นะครับ เห็นแกจับอะไรเป็นเงินเป็นทองขายได้แกจับหมดเลยจริงๆครับนโยบายแก ชัดเจนมากสำหรับเวิร์กช็อปครับในเวอร์ชัน PC Steam ครับ ตัวเกมครับก็วางจำหน่าย วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับที่จะถึงนี้ สาวก Street Fighter ก็ ล้าง คอรอเล่นได้เลยนะครับเดือนหน้า สองแพลตฟอร์มครับ PlayStation 4 แล้วก็ PC PC นี่กินสเปคเยอะมากนะครับ ก็ลองไปดูสเปคคร่าวๆลอง search ดูก่อนสเปคออกมาแล้ว อ่ะก็ไปดูข่าวต่อไปกันครับ ผมชอบชุดพิการจริงใหญ่ๆข่าวต่อไปครับก็ถือว่า เป็นการพลิกลิ้นครับของวงการ สื่อใหญ่นะครับ สื่อใหญ่ของทางด้าน อเมริกาอย่าง ESPN นะครับ ESPN เนี่ย เป็นสื่อที่ ทำงานเกี่ยวกับวงการกีฬามาอย่างยาวนานครับ ซึ่ง ESPN เนี่ยผมขอเท้าความก่อน ESPN เนี่ย เมื่อ ประมาณ 8 ปีที่แล้ว 8 ปีแล้ว ESPN เนี่ยบอกว่า e-sport เนี่ยไม่ใช่กีฬาครับ วงการเกมเนี่ยเขาบอกว่า e-sport เนี่ยก็คือแค่เด็กเล่นเกม เด็กติดเกมที่ อยากจะได้เงินรางวัลอะไรเท่านั้นเอง แต่วันนี้ครับเมื่อวานครับ การแถลงข่าวล่าสุดของ ESPN ด้วยนะครับ แกพลิกลิ้นนะครับ บอกว่าESPN เนี่ยบอกว่ายินดีให้การสนับสนุนนะครับ การถ่ายทอดสดนะครับ เกม e-sport ใหญ่ๆ ทุก channel ไม่ว่าจะเป็นของ Dota 2 แล้วก็ LL หรือ League of Legends ซึ่งใน major ใหญ่ๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ คนดูถ่ายทอดสดผ่าน stream เนี่ยเยอะมากๆครับ อย่างDota เนี่ย The International เนี่ย ก็ไปเป็นแสนก็มีนะครับ ซึ่งตอนนี้ ESPN เองก็ พลิกลิ้นก็กลับมายอมรับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับวงการ e-sport แล้ว ครับซึ่ง ทัวร์นาเมนต์แรกที่เราจะได้เห็นก็น่าจะเป็นDota นะครับ ESL 1 นะ ครับซึ่งน่าจะไป
Aim for an is to win.
ขอลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดสดนะครับที่
We're not here to come second.
มะนิลา
We're not here to come third.
ฟิลิปปินส์ นะครับ
We're here to win, and we're gonna play until we win every single time in the world.
ก็แอบอิจฉา เพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับ ที่ จะได้ สิทธิ์นะครับได้เล่น มีออกงานครั้งแรกด้วย ก็หมดแล้วครับข่าววันนี้ที่หยิบมาฝาก โอเค ก็ แป๊บๆนะครับก็จะผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ1เดือนตอนนี้รอบไปวันที่ไหน20แล้วเหลืออีก10วันก็จะจบเดือนแล้วนะครับเดือนหน้าฟ้าใหม่ก็ จะได้เล่นเกมที่ พวกเราก็รอคอยกันอย่าง Fighting ครับ Street Fighter 5 กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำถ่ายเข้าสู่ Hearthstone กันต่อครับใครว่างใครอะไรก็เข้ามาชมกันได้ครับเป็น show match ครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับก็เอาตัวเข้มๆครับดีกรีทีมชาติเข้ามา ให้ show off กันเลยก็วันนี้ TGU News นะครับ EP 10 นะครับก็ขอลาไปก่อนครับแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันครับใน EP ต่อไปในวันศุกร์ครับสวัสดีครับผม